ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดบ้านเรือนไทยเขื่อนภูมิพลเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า ให้ประชาชนทั่วไป ได้มาศึกษาพระราชกรณียกิจต่างๆที่ได้ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตลอดรัชสมัยของพระองค์ค่ะ
ที่บริเวณบ้านเรือนไทยเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระเทพสิทธาคมเจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์สิบรูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีนางสลิสาพิรมรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพร้อมด้วยนายวีรวัฒน์ชลายนและนายวิทยาคชรักษ์อดีตผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคนที่หกและคนที่เจ็ดนายวรพจน์วรพงศ์ผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธีหลังจากนั้นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เป็นประธานในพิธีเปิดบ้านเรือนไทยเขื่อนภูมิพลบริเวณด้านหน้าบ้านเรือนไทยจากนั้นชมการแสดงพระมหาชนกรับฟังการบรรยายจาก อาจารย์วิวัฒน์จิตนวลผู้ออกแบบอาคารเยี่ยมชมนิทรรศการบ้านเรือนไทยชมแกลเลอรี่รัชกาลที่เก้าเสด็จเขื่อนภูมิพลและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืดจำนวนหนึ่งล้านเก้าสิบสามตัวลงแม่น้ำปิงโดยกฟผ.ได้ดำเนินการจัดสร้างเรือนไทยเทิดพระเกียรติในพื้นที่หนึ่งไร่สิบห้าตารางวาอยู่บริเวณริมแม่น้ำปิงตรงข้ามกับสวนน้ำพระไทยสำหรับบ้านเรือนไทยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะเป็นเรือนไทยหมู่สามขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบ เมตรพร้อมมุกกลางเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติในส่วนของพระราชกรณียกิจ พระราชประวัติโครงการพระราชดำริพระอัจฉริยภาพทั้งเก้าด้านของพระองค์ท่านที่ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยรวมถึงจัดแสดงเกี่ยวกับรางวัลต่างๆที่ทรงได้รับผ่านสื่อและนิทรรศการแบ่งเป็นสามโซนคือ หนึ่ง แสงทองส่องสยาม สอง แสงสว่างจากสายนาที สาม แสงแห่งพระราชปณิธาน ส่วนการออกแบบการจัดภูมิทัศน์แบ่งออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง สวนในวรรณคดี สอง สวนศิลปะและความเชื่อ สาม สวนพฤกษศาสตร์ เมื่อเสร็จสมบูรณ์สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจอันงดงามของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้กับประชาชน ผู้สนใจ นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ได้ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย ตลอดรัชสมัยของพระองค์